ความสุขสวัสดีมีโชคบังเกิดแก่ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ การโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนพฤษภาคมเนี่ย จะเป็นไปเพื่อความเจริญก้าวหน้า ความมั่นคงและความมั่งมีนะครับ ดาวประจำตัวในช่วงวันที่ 14 เมษายน ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม คือพระอาทิตย์ โคจรอยู่ในภพสุภะ สุภะคือความเจริญก้าวหน้า แล้วก็อาทิตย์เป็นมหาอุดในภพสุภะ สุภะจะแปลว่าความดีงามก็ได้ สุภะแปลว่าพ่อ แปลว่าเจ้านาย แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ แปลว่าครูบาอาจารย์ แปลว่าต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะครับ เมื่ออาทิตย์คือดาวประจำตัวคุณเป็นมหาอุดแปลว่าทรงพลังมาก จะหมายถึงความสำเร็จสมปรารถนา ความเจริญก้าวหน้า จึงเน้นใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ ดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับ แล้วก็ ดูแลเจ้านายของตัวเอง หรืออยู่ใกล้ชิด จะดีมากเมื่ออาทิตย์เกาะที่ภพสุภะเป็นมหาอุด โดยส่วนตัวก็จะหมายถึงการได้ซึ่งยศตำแหน่งแห่งหนต่างๆ แต่สำคัญที่พื้นดวงชะตาด้วยนะครับ ถ้าหากว่าใครมีดาวพฤหัสบดีรับอาทิตย์อยู่อย่างนี้ยิ่งเห็นผลเรียกว่าอาทิตย์ต้องครูเป็นคู่คง มีโชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ ดาวคู่มิตรใหญ่มาเจอกัน และอาทิตย์ก็มีกำลัง พฤหัสพื้นดวงรับก็เป็นราชาเทวีโชค ส่งผลดีต่อดวงชะตา แล้วก็ในวันที่ 15-16 พฤษภา ดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ภพกัมมะ คราวนี้อาทิตย์จะได้ซึ่ง ปัสสาวะเกณฑ์ ปัสสาวะทะสะต้ององค์เกณฑ์ ชีวจันทร์ภุมเมนผ่องแผ้ว อีกองค์สุริเยนทรงยศ สี่สถานเลิศแล้ว ยศนั้นถึงพญา ปัสสาวะทะสะต้อง หมายความว่า ผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีที่เป็นรูปสัตว์ อย่างเช่นราศีสิงห์ ในราศีที่10คือเรือนภพกัมมะ มีดาวพฤหัส ตอนนี้พฤหัสก็อยู่ มีดาวจันทร์ จันทร์จะมาเดือนละครั้ง แล้วก็ดาวอังคาร เนี่ย2 3 5 และ องค์สุริเยน องค์สุริเยนก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวประจำตัวคุณ เข้ามาในราศีที่ 10 ภพกัมมะ 4 สถานเลิศแล้วยศนั้นถึงพญาหมายความว่าดาว4ดวงเนี่ยมาอยู่ที่ภพกัมมะเนี่ย ยศใหญ่ประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้านะเปรียบดังคนที่ได้รับยศเป็นเจ้าพญาสมัยโบราณถ้ามาปัจจุบันนี้ก็คือความสำเร็จความก้าวหน้านะในชีวิตเรื่องกิจการงาน แล้วก็ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประจำตัว เมื่อเข้าสู่ราศีพฤษภ ก็ถือว่าส่งเสริมดวงชะตาให้ได้ซึ่งปัสสาวะเกณฑ์แต่ทีนี้1 ปีผ่านมาก็ปัสสาวะเกณฑ์ คือดาวพระฤหัสบดี อยู่ในภพกัมมะก็ถือว่าได้เกณฑ์ที่ดีและทุกๆครั้งที่จันทร์เข้ามาเป็นมหาอุด ก็ได้ซึ่งปัสสาวะเกณฑ์ เกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ก็ให้พิจารณาเมื่อคุณได้ฟังเกิดปัญญา ต้องเอาไปไตร่ตรอง เสร็จแล้วก็สิ่งที่คุณสร้างคุณทำมาแต่ก่อนนั้นนะ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต สุตตมยปัญญา จินตามยปัญญาภาวนามยปัญญานี่คือดาวพฤหัส คุณได้ เรียนได้รู้ได้ศึกษามีประสบการณ์เอามาไตร่ตรองพิจารณาแล้วก็ลงมือทำเกิดปัญญาหรือเปล่า เมื่อดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพกัมมะ ต้องเจริญปัญญาทั้งสามแล้วจะบอกถึงความก้าวหน้าความเจริญมั่นคง ถือว่าเป็นช่วงที่เริ่มสุขสบายมีความสำเร็จในชีวิตนะครับนี่คือดาวพฤหัส1 ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง ทีเนี้ย ในช่วง วันที่ 15 16 พฤษภา อาทิตย์เข้ามาเป็นอุจจาภิมุขมีพลังนะ แล้วได้ซึ่งปัสสาวะเกณฑ์ จะยิ่งเสริมแต่ทีเนี้ยช่วงที่อาทิตย์เข้าที่ภพกัมมะเนี่ยจะเสริมดวงชะตา ให้คุณมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ในตำแหน่งหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างทีนี้อาทิตย์เข้ามาตรงนี้ ทุกปีปีละครั้ง ช่วง 15-16 พฤษภาถึง 16 มิถุนา ปีที่แล้วเป็นอย่างไรบ้าง ให้พิจารณา ดาวเนี่ยจะบอกถึงความก้าวหน้าความเจริญความสำเร็จการได้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเกื้อหนุนการมีโชคมีลาภมีผล การได้ยศได้ตำแหน่งได้ความรับผิดชอบ อาทิตย์ก็จะเข้ามาอีกรอบปีละ 1 ปีก็มาครั้งหนึ่งนะครับ จันทร์มหาอุดเดือนละ1ครั้ง ก็สังเกตเอาว่าเป็นช่วงที่ตัวเองเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จหรือเปล่า แต่ถ้าพิจารณาเฉพาะดาวอาทิตย์ในช่วงนี้ เมื่ออาทิตย์อยู่ในเมษความหมายดังกล่าว แล้วเมื่ออาทิตย์เข้าสู่ภพกัมมะ จะบอกถึงภาวะผู้นำคุณต้องมี ความกระตือรือร้น ความก้าวหน้า การเอาใจใส่ต่อภาระหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมาย คุณก็จะต้องมี นี่คือดาวอาทิตย์ ไม่ใช่ว่าให้อาทิตย์เข้ามาส่องแล้วก็ผ่านไป ต้องรับดาวอาทิตย์ด้วย ก็คือภาวะผู้นำต้องมี ริเริ่มสร้างสรรค์เอาใจใส่ต่อภาระหน้าที่การงานของตัวเองให้ดีจะประสบความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้า ยิ่งมีดาวพุธมาร่วมด้วยแล้ว ยิ่งดี วันที่ 7 พฤษภาคมพุธเนี่ยจะเข้ามาร่วมกับดาวพระอาทิตย์ที่ภพสุภะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ เมษาถึง 7 พฤษภา ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งที่เสีย แล้วในเรือนภพมรณะด้วย กดุมภะมรณะประและนิด ดาวลาภะก็มาเป็นมรณะ เป็นนิดอ่อนกำลัง มีแต่เรื่องจ่ายเรื่องเสีย มีความเสียหายในหลายๆด้าน แต่ทีเนี้ยวันที่ 7 พฤษภาพุธจะย้ายราศีเข้าสู่ภพสุภะ นั่นหมายความว่าการเงินและโชคลาภของคุณจะประสบความสำเร็จร่วมกับดาวอาทิตย์ หมายถึงเรื่องของสัญญา การเจรจาการผูกพัน การติดต่อสื่อสาร การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ การร่วมหุ้น การลงทุนใดๆ มีลาภมีผล มีโชคมีชัย จะประสบความสำเร็จดีมาก เป็นช่วงที่ดาวการเงินของคุณโคจรในตำแหน่งที่ดี เข้าหาเจ้านาย เข้าหาลูกค้า เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ทำความฝันความปรารถนาตัวเองให้สำเร็จ ติดต่อพูดคุยเจรจา 1 กับ 4 ทำสัญญา จะประสบความสำเร็จ นี่คือ 1 กับ 4 ร่วมกันนะครับ แล้ว 1 เป็นตัวคุณ เป็นมหาอุดทรงพลังมาก พุธเป็นดาวลาภะและการเงิน อาชีพการงานรายได้ลาภผลโอกาสของคุณ พอร่วมกับอาทิตย์แล้วเนี่ย ต้องใช้ความคิดความอ่าน รู้จักการพูดคุยเจรจา ติดต่อสื่อสารทำโปรไฟล์นะครับ ให้คนทั่วโลกได้เห็นได้รู้ จะประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ก็เกื้อหนุนเมตตา ในวันที่ 23 อาทิตย์ จะร่วมกับดาวพุธที่ราศีพฤษภภพกัมมะ นี่คือความสำเร็จเรื่องของกิจการงาน ยศตำแหน่งใครตกงานหางานได้งาน ใครมีงานอยู่แล้วก็อาจจะมีสิ่งพิเศษพิเศษเข้ามา เดือนนี้เป็นเดือนสำคัญ ที่ดาวใหญ่สองดวงย้าย ดวงแรกคือดาวพฤหัสบดี จะเข้าสู่ภพลาภะโอ้โห พอพฤหัสบดีเข้าภพลาภะเป็นอุจจาภิมุข จะหมายถึง ความสำเร็จ การประสบความสำเร็จในหลายๆด้าน ประสบความสำเร็จด้านไหนก็ต้องไปดูว่า ดาวพฤหัสบดีในพื้นดวงคุณสถิตที่ราศีใดด้วย แต่เฉพาะ เรือนชะตาและดาวจร พระฤหัสบดีเป็นดาวภพมรณะ มรณะแปลว่าคนทางไกล มรณะแปลว่าความสิ้นเปลืองความเสียหายความเสื่อมความชราความตาย มรณะแปลว่าทรัพย์สินมรดกมรณะก็แปลว่าวัดก็ได้แล้วเมื่อเข้าสู่ภพลาภะ สิ่งเหล่านั้นมาให้ลาภให้ผล บางคนได้ทรัพย์สินมรดก บางคนได้ลาภจากคนทางไกลบางคนได้ลาภจากวัดวาอารามจากบุญกุศลที่ทำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจากคนที่ล่วงลับดับขันไปมาให้ลาภให้ผล บางคนก็ได้ลาภผลจากคนต่างถิ่นต่างประเทศ นำเข้าส่งออกธุรกิจนี้รุ่งเรืองมากสำหรับลัคนาราศีสิงห์เมื่อดาวพฤหัสโคจรอยู่แบบนี้ต้องดูดาวพุธจรด้วยพุธก็โคจรเป็นใจ พฤหัสมาอยู่เรือนพุธ แล้วพุธก็โคจรในภพสุภะจงศึกษาเล่าเรียนใกล้ชิดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้บังคับบัญชา จะสำเร็จเรื่องเงินเรื่องทอง เมื่อพุธเข้าสู่ภพกรรมะมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่การงานจะมีตำแหน่งแห่งหนความเจริญก้าวหน้าในชีวิต และเมื่อพุธเข้ามาเป็นเกษตรในภพลาภะผลมีโชคมีชัยได้รางวัลใหญ่1 ปีพฤหัสอยู่ตรงนี้ แต่พฤหัสก็เป็นดาวภพปุตตะ พฤหัสจะเป็นประเกษตรจากภพปุตตะ ในความหมายเนี่ย จะหมายความว่าอย่างไรอยู่ที่เราแปลปุตตะว่าอะไร ปุตตะจะแปลว่าลูกหลานบริวาร พอมาเป็นประในภพลาภะ จะหมายความว่า จะเสียลาภเสียผลเสียรายได้ ให้แก่ลูกหลานบริวาร มีลูกหลานบริวารมาพึ่งพาอาศัย แก้เคล็ดทำบุญกับเด็ก สงเคราะห์ลูกหลานเด็กกำพร้า พระภิกษุสามเณร1 ปีต่อไปนี้มีรายได้ใดๆเกิดขึ้น ต้องเกื้อหนุนเด็กพระเณร จะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวง ทำให้มีลาภมีผลมีโชคมีชัย เพราะบุญที่ทำกับเด็ก อันนี้ประการหนึ่ง อย่างที่สอง ปุตตะหมายถึงการพนันการเสี่ยงโชค เมื่อเป็นปราแบบนี้แปลว่ามันไม่ค่อยดี แต่มีเคล็ดอยู่อย่างก็แปลว่าต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่น คนที่ให้ลาภให้ผล ถ้าคุณทำงานนะ คุณทำงานมีเจ้านายก็เป็นเจ้านาย มีหัวหน้าก็คือหัวหน้า อยู่กับพ่ออยู่กับครูบาอาจารย์ก็คือคนเหล่านั้น ที่จะทำให้มีลาภมีผล เรื่องของการพนันการเสี่ยงโชคลาภผลเป็นประแปลว่าต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่น จึงจะมีลาภ เสร็จแล้วก็ไปดูพุธว่าจรอยู่ตรงไหนด้วย จะมีลาภจากส่วนตรงนั้นตรงนั้น อันนี้คือเคล็ดดาวพฤหัส ดาวพระราหูอีกดวงหนึ่งก็จะย้ายราศีในรอบ 18 ปีเข้าสู่ภพปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าความรัก เมื่อพระราหูเข้ามาแปลว่าความรักสมบูรณ์ มีคนที่รัก ปัตตนิแปลว่าการร่วมหุ้นลงทุน เมื่อพระราหูเข้ามาเป็นเกษตร จะมีการร่วมหุ้นลงทุน ผูกพันสัญญา มีลาภมีผล ปัตตนิ ถ้าในความหมายที่ไม่ดี แปลว่าเจ้ากรรมนายเวร แปลว่าคู่กรณี เมื่อพระราหูเข้ามาระวังตัวด้วย อาจจะมีคดีความเข้ามาเกี่ยวข้อง ในความหมายปัตตนิ แปลว่าคู่กรณี คู่คดีความนะครับ เพราะฉะนั้นแก้เคราะห์แก้เคล็ดกันหน่อย เมื่อพระราหูเข้ามาเป็นเกษตร ให้เขาส่งผลดีต่อดวงชะตา เรื่องความรักความผูกพัน เรื่องสิ่งที่จะมารับผิดชอบให้ลาภให้ผลให้โชคให้ชัย เรื่องความมั่นคงของชีวิต เรื่องความโชคดีมีชัยในการร่วมหุ้นลงทุนเทรดหุ้นอะไรก็ตามแต่ มีโอกาสเข้าวัดปฏิบัติธรรมถือศีลแปดถือพรหมจรรย์ แล้วอุทิศบุญนั้นให้แก่คู่ครองคนรัก หรือผู้ที่มีเวรมีกรรมร่วมกันในทุกภพทุกชาติที่ผ่านมา ขอบอกเลิกสัญญาที่มีร่วมกันในอดีต แล้วก็ขออโหสิกรรม แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กัน เช่นนี้แล้วก็จะได้กำลังของพระราหูในฝ่ายที่ดีคือความเป็นเกษตร เสริมความมั่นคงให้แก่ชีวิต แต่ถ้าใครมีพื้นดวงชะตา ดาวพระเสาร์รับราหูอยู่ เป็นช่วงที่จะมีลาภมีผลมีโชคมีชัย เป็นอย่างมาก มีเครดิตที่ดีด้วย ถ้าใครมีดาวพระอาทิตย์รับพระราหูอยู่ ยุ่งยากลำบากเสียหายอยู่พอสมควร เพราะอาทิตย์ในพื้นดวงจะดับ นะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหาย ความพลัดพราก โรคภัยไข้เจ็บ คดีความ อาทิตย์พุธศุกร์มฤตยู อยู่ที่ราศีกุม รับราหูอยู่ ไม่ดี ใครมีพึงระวังโรคภัยไข้เจ็บ อันจะเกิดแต่ลำไส้ ช่องท้อง อวัยวะเพศ พวกนี้ต้องแก้เคราะห์แก้เคล็ดดังกล่าวนะครับ ทำบุญอุทิศให้กับผู้ที่มีบาปกรรมร่วมกัน ทั้งที่เรารู้ไม่รู้ก็ตามทุกภพทุกชาติ แผ่ส่วนบุญให้แล้วขออโหสิกรรมเป็นการแก้เคราะห์แก้เคล็ดรับพระราหูเข้ามาเป็นเกษตร ถ้าพระราหูให้คุณต่อดวงชะตา จะมีรักที่มั่นคง พึ่งพาอาศัยบุคคลอื่นได้ สถานภาพชีวิตดีขึ้น แล้วยิ่งดาวพฤหัสบดีมาอยู่ที่ภพลาภะ จะยิ่งมีลาภมีผลมีโชคมีชัย มีความเจริญก้าวหน้า และจังหวะดีมากเลย ช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจร อยู่ในราศีพฤษภได้ซึ่งปัสสาวะเกณฑ์ เป็นช่วงที่จะต้องใช้ความเพียรมุมานะสติปัญญา รับผิดชอบต่อภาระหน้าที่การงาน อัปเกรดตัวเอง ติดต่อสื่อสาร หรือจะเสริมปัญญาด้วยการอบรมศึกษาเล่าเรียนเพิ่ม จะยิ่งมีลาภมีผลมีโชคมีชัย up level up ระดับชีวิตตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับ นี่เรียกว่าช่วงยศนั้นนาพันช่วงดาวได้ปัสสาวะเกณฑ์ แต่ทีนี้ช่วงที่จะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง ก็จะเป็นช่วง เดือนเมษาและต้นเดือนนี้ ดาวพระเสาร์เป็นดาวภพอริ ย้ายเข้าสู่ภพมรณะ ในส่วนที่ดีลบลบจะเป็นลบ หมายความว่าหนี้สินคดีความโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคปัญหาใดๆมีขวางกั้นชีวิต มันจะหมดสิ้นเปลืองไปหมดไปสิ้นไป เสื่อมไปทำอะไรคุณไม่ได้ แต่ช่วงที่ ดาวพระเสาร์ โคจรกับดาวคู่ศัตรูคือพระศุกร์ ศุกร์คืออะไร ศุกร์คือเพื่อนพี่น้อง ศุกร์คือพฤติกรรมการกระทำ ศุกร์คือดาวกัมมะสถานที่ทำงานก็ได้ นะพาหนะที่ใช้เดินทางก็ได้ เมื่อเจอกับ ดาวพระเสาร์มันย่อมมีปัญหาอุปสรรค มีความเสื่อม ความสิ้นเปลือง ความเสียหาย ยิ่งช่วงปลายเมษาต้นพฤษภา องศาสนิทกันที่2และ3องศาอยู่ด้วย ย่อมเกิดปัญหาอุปสรรคและความเสียหายความสิ้นเปลืองเกิดขึ้น ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แล้วก็ต้องใส่ใจเรื่องพวกนี้ แต่หลังจากดาวพระศุกร์ห่างองศาไปช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะ ดาวพระเสาร์ ก็จะยังโคจรอยู่ในภพมรณะ จะเป็นเรื่องที่ดี ตรงที่ว่าพระศุกร์เป็นมหาอุด ศุกร์คืออะไร ศุกร์คือดาวกัมมะ จะเสริมเรื่องการเรื่องงาน พฤติกรรมการกระทำของคุณให้เด่น ให้ก้าวหน้า ศุกร์คือดาวภพสหัชชะ เพื่อนพี่น้อง พึ่งพาอาศัยได้ การเดินทางไกลไปต่างถิ่น ได้ลาภได้ผลมีโชคมีชัยนะครับ เนี่ยขอให้เสาร์และราหูเขาห่างกันก่อน แต่ตอนนี้โคจรเจอกันอยู่ ไปถึงช่วงกลางเดือน ก็จะยังมีปัญหาอุปสรรคเรื่องการเรื่องงาน เรื่องพฤติกรรมการกระทำการใช้ชีวิต เรื่องเพื่อนพี่น้อง เรื่องการเดินทางและพาหนะที่ใช้ในการเดินทาง แต่พอพระศุกร์ย้ายเข้า ภพสุภะแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ จะได้รับการเกื้อหนุน จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คุณงามความดีฝีมือตนที่ทำไว้ จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญความก้าวหน้า ครึ่งเดือนพฤษภาเป็นต้นไป จะพบกับความสำเร็จดวงเศรษฐีก็มีมานะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใช้ชีวิตโดยไม่ประมาท พระเกศเข้ากุมลักอยู่ มันทำบุญอุทิศให้แก่เทวดาประจำตัว พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว ทำบุญอุทิศให้ และอย่าลืมอุทิศบุญนั้นให้แก่ผู้ที่มีกรรมมีเวรร่วมกันมาในทุกภพทุกชาติด้วยนะครับ ดาวภพสุภะ คือพระอังคาร ยังโคจรในภพวินาศ อาจจะยังไม่ดี ทำให้ไม่สบายใจและเสียหายได้ ดาวอังคารเป็นดาวภพพันธุด้วย แล้วก็โคจรในภพวินาศอาจจะมีเหตุวุ่นวายเสียหาย เพราะญาติ เพราะแม่ เพราะบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือเพราะรถราพาหนะ แล้วเรื่องของครอบครัวก็ยังมีเรื่องที่ทำให้เกิดความทุกข์ใจอยู่ แต่ว่าวันที่ 8 เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปอังคารนวาง จะเข้าเป็นเกษตรในภพพันธุ นั่นหมายความว่าเป็นช่วง 1 สัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 8 จนไปถึงประมาณ 14-15 พฤษภา เรื่องรถ เรื่องบ้าน เรื่องญาติ เรื่องแม่ จะเป็นไปได้ด้วยดี อาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายแต่หลายอย่างจะสมบูรณ์พูนผลในเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นเดือนที่จะยังต้อง พึ่งพาอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ และเป็นเดือนที่จะต้องรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่การงาน พฤติกรรมการกระทำความเป็นผู้นำต้องเด่น นะครับ แล้วโชคลาภผลก็จะมี มันบำเพ็ญความดี บุญกุศลได้สร้างได้ทำแล้วเพื่อแผ่แบ่งปันแบ่งบุญ ให้แก่ผู้ที่มีกรรมมีเวรร่วมกันด้วย แล้วหลายสิ่งหลายอย่างก็จะเปิด กลางเดือนเป็นต้นไปโชคลาภวาสนา มั่งมีร่ำรวยสมบูรณ์พูนผลทุกท่านนะครับ